สวัสดีครับ บอกตรงๆว่าแม้ว่าชนะนะครับ แต่ก็เจ็บใจครับ เจ็บใจสองเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือโมไม่แฮตทริกนะครับ โอ้โห ลูกสุดท้ายนะครับ สัมผัสสุดท้ายเลย และกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลา ลูกนั้นควรจะเป็นลูกแฮตทริกนะครับ ก็จะยกระดับ สกอร์ตอนนี้ก็มีอยู่ สิบเก้า ลูกแล้ว อีกความเสียดายหนึ่งก็คลีนชีทนะครับ เสียดายครับที่ไบรตันเนี่ยทำประตูตีไข่แตกได้ ทรงเกมเนี่ยแหมมันน่าจะไหลมากเลย สิบ นาทีแรกก็ซัดไป สอง ประตูแล้วนะครับ แล้วก็ไบรตันก็ไม่ได้ตั้งใจอุดเลยนะครับ เปิดเกมแรกสู้ได้ดีด้วยนะครับ มีจังหวะเข้าทำเนี่ยถึง สิบสอง หนนะครับ แต่เข้ากรอบ สอง แล้วก็เป็นประตู หนึ่ง ติดบล็อกติดการตัดจังหวะสุดท้ายนะหลายๆครั้งแล้วก็มีจังหวะเซฟอยู่ทีนึงนะครับ แต่ liverpool เนี่ยมีโอกาสถึง สิบแปด หนนะครับ แล้วก็เข้ากรอบถึง แปด แล้วก็แมตต์ไรอันก็ช่วยเซฟไปหลายหนเลยนะครับ เป็นประตูที่สาม สถิติการครองเกมเนี่ยไบรตันเจ้าบ้านก็ครองเกมได้ถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบสี่จุดเจ็ด liverpool ก็ ห้าสิบห้าจุดสาม เกมนี้เป็นเกมที่สนุกครับ แล้วก็มีสกอร์ถึง สี่ ลูกเลยนะครับ จากการเล่นโดยการเปิดเกมใส่กัน แล้วก็ไบรตันก็วางแท็กติก แล้วก็วิธีการเล่นที่ดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะจังหวะเกมรุกที่จะทะลุทะลวง แลมตี้เนี่ยข่มเทรนต์มิดเลยนะครับ แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยเจ้าหนูเนโก้วิลเลียมเนี่ยก็งานชุกมาก เพราะการเจอกับแลมตี้เนี่ยเป็นอะไรที่มันโหมันหนักจริงนะครับ ประตูนะครับของ liverpool เนี่ยนะครับก็มาในนาทีที่หก ก็เป็นจังหวะที่มีการเพรสสูงนะครับ แล้วก็พรอปเพอร์นะครับ พลาด จ่ายบอลไม่ละเอียดโดนเนบี้กีต้าดักได้นะครับ แล้วก็เนบี้กีต้าดักปุ๊บ ก็พาบอลไหลเข้าไปในกรอบเขตโทษเลย ในกรอบเขตโทษเนี่ยมีผู้เล่นของทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยอยู่สองตัวเท่านั้นเอง แล้วก็มีโมนะครับ ที่วิ่งเข้าไปทางเสาไกล แล้วก็เจ้าบ๊อบบี้เนี่ยเติมเข้าไปตรงกลาง เนบี้กีต้าก็หักขวางขวางไปเลยนะครับ เลียดไปเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยนะครับ ก็ปล่อยบอลผ่านนะครับ ให้โมเนี่ยได้มีจังหวะวางเท้ายิงแบบง่ายๆ ใจกว้างมากลูกนี้นะครับ ถ้าจะเล่นเองก็ได้นะครับ ก็มีโอกาสลุ้นเป็นประตูสูง แต่ว่าพอปล่อยให้โมเนี่ยประตูมันก็เลยมานะครับ ประตูแรกเนี่ยก็เกิดจากการขึ้นไปเพรสสูง แล้วก็ไบรตันก็ขึ้นเกมแบบที่ตัวเองถนัดก็คือไม่ค่อยต่อบอลจากแนวลึกขึ้นมา ประตูออกนำเร็วมากนาทีที่หก แต่ประตูที่สองเนี่ย ก็มาหลังจากนั้นอีกสองนาทีเท่านั้นเองนะครับในนาทีที่แปดนะครับเป็นประตูของกัปตันทีมครับ เฮนโดแล้วก็เป็นโมนะครับได้แอสซิสต์ เป็นจังหวะบีบเหมือนกันเข้าไป pressing นะครับแล้วก็ออกซ์นะครับไล่บีบจนกระทั่งตัวที่ครองบอลอยู่เนี่ยนะครับ ต้องพาบอลเนี่ยพลิกหนีแล้วก็เร่งจ่ายนะครับพอจ่ายปุ๊บเฮนโดเนี่ยก็คอยดักอยู่แล้วก็ไล่ตัวที่ตัวที่ได้รับบอล พอไล่แค่นั้นแหละนะครับคราวนี้ ตัวที่จ่ายบอลเนี่ยไม่มีเวลาคิดเลยนะครับเนบี้กีต้าเนี่ยที่ยืนอยู่ใกล้ๆตัวที่จะเป็นตัวเป้า ก็โฉบออกมาแล้วก็ตัดบอลตัดบอลได้ชิ้นสดสองหนแล้วนะครับจากนั้นก็จ่ายให้กับฟิมิโนฟิมิโนก็จ่ายให้โมเมดซาร่าโมเมดซาร่าก็กำลังจะพาบอลเข้าไปปรากฏว่า แนวรับของทางฝั่งเจ้าบ้านนี่ก็วิ่งเข้ามา บีบ โมก็เลยทำการแปะคืนให้เฮนโดเนี่ยยิงจากนอกกรอบแล้วก็ปั่นจังหวะเดียวเลยไม่จับเลยนะครับแล้วก็บอลก็โค้งหนีมือแมตต์ไรอันเข้าไป ก็เป็นประตูนำ สองศูนย์ แล้วก็คิดว่าจะไหลนะครับเพราะว่าเจ้าบ้านก็เปิดเกมสู้ แต่ ก็ไม่ไหลนะครับ จนโน่นละช่วงท้ายเกมในครึ่งแรกก็เป็นทรอสซานะครับมายิงประตู ตีไข่แตกได้เป็นจังหวะที่แลมตี้นะครับที่เกมนี้เด่นมากๆนะครับก็จู่โจมเจ้าหนูเนโก้วิลเลียมเนี่ยจนปั่นป่วนเหมือนกัน เนโก้วิลเลียมเนี่ย ไม่เคยยืนในตำแหน่งแบ็กซ้ายต้องไปยืนเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายจำเป็นการยืนตำแหน่งเนี้ย เสียเหลี่ยมเสียเปรียบนะครับแล้วก็แลมตี้นี่เร็วด้วยทำให้เนโก้วิลเลียมเองก็เสียใบเหลืองจากแลมตี้นี่แหละแล้วก็เป็นแลมตี้นี่แหละนะครับที่ได้บอลหลุดไปเพราะว่าเนโก้วิลเลียมเนี่ยคุมห่าง พอหลุดปุ๊บด้วยความเร็วแลมตี้เนี่ยก็ speed ไปเปิด ที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ ในกรอบเขตโทษเนี่ยก็มีทรอสซาอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็มีผู้เล่นเราก็คือ ฟานไดฟ์เนี่ยนะครับ ขยับมาดักข้างหน้านะครับแล้วก็โกเมสเนี่ยระยะยืนเนี่ยมันใกล้ฟานไดฟ์มากไปนะครับก็เลยทำให้ทรอสซาเนี่ยนะครับก็มายืน อยู่ในเหลี่ยมที่มันระหว่างเทรนต์กับโจโกเมสเนี่ยนะครับ แล้วก็เจ้าหนูเทรนต์เองเนี่ยสมาธิก็ไม่ดีนะครับไม่ขยับเข้ามาใกล้ก็เลยทำให้ทรอสซาเนี่ยมีเวลาว่างๆเลยก็ยิงเข้าไป สุดปัญญาที่อลิซงจะเซฟได้นะครับลูกนี้ก็กลายเป็นประตูตีไข่แตก ครึ่งหลังหลังมาเนี่ยรูปเกมก็ต่อเนื่องนะครับก็คือผลัดกันแลกเพราะดูเนี่ยสองทีมเนี่ย มีโอกาสยิงประตูรวมกันถึง สามสิบหนนะครับก็เป็นเกมที่สนุกเลยแหละนะครับเจ้าบ้านก็สู้ได้ดีแล้วก็โน่นล่ะนะครับกว่าจะมาได้ประตูที่สามนะครับก็คือเป็นประตูของโมนะครับ ก็มาโน่นเลยนะครับในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ก็เป็นจังหวะแอสซิสต์ของร็อบโบมันเป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับที่ทางฝั่งเราเนี่ยบุกขึ้นไปแล้วก็ขึ้นเกมไปทางฝั่งซ้ายแล้วก็เป็นการ combo ระหว่างเจ้าร็อบโบกับมาเน่นะครับจนบอลหลุดไปแล้วก็ บอลเนี่ยถูกตบกลับมาที่หน้ากรอบเขตโทษ แล้วก็ที่ตรงนั้นเนี่ย กัปตันทีมของเราเนี่ยก็คือเฮนโดเนี่ยนะครับ ก็ยิง แต่บอลเนี่ยมันไปติดบล็อกนะครับเปลี่ยนทิศทางและแมตต์ไลอันหมดสิทธิ์แล้วนะครับแต่บอลเนี่ยมันมันออกข้างเสาไปนิดเดียวนะครับเจ้าบ๊อบบี้ก็ตามแล้วล่ะแต่ว่าลูกนั้นเนี่ยก็ลุ้นว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ บอลเนี่ยมันออกไปไม่เยอะเลยนะครับฟุตกว่าๆเท่านั้นเองแล้วก็จากลูกเตะมุมนะครับ ก็เป็นแผนเลยนะครับเจ้าร็อบโบปกติไม่ได้รับหน้าที่นี้ปกติเป็นเทรนต์นะครับแต่ดูเหมือนคู่ต่อสู้เนี่ยจะจับทางได้ว่าเทรนต์เนี่ยถนัดจะเปิดแบบไหนก็เลยเปลี่ยนร็อบโบเนี่ยมาเล่น โดยสูตรเนี่ย เป็นการที่เปิดมาที่เป้าที่เสาแรก แล้วก็เป็นโมซาร่านะครับ ไปยืนอยู่ ประมาณสัก เลยจุดโทษไปหน่อยนึงนะครับระหว่าง กรอบสิบแปดหลากับจุดโทษแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมีผู้เล่นของเราหลายคนนะครับมีผู้เล่นตัวใหญ่ๆเนี่ยไปยืนเหมือนก็จะโฉบเข้ามามงแล้วก็เป็นโม speed ออกมาแล้วก็วิ่งมาที่เสาแรกนะครับตัวคุมที่วิ่งตามมาก็ตามไม่ทัน โมโฉบมาถึงก็จุดนัดพบบอลตกลงหัวพอดีเป๊ะเลยสะบัดขวิดเข้าไป บอลเฉียดเสาเข้าประตูไปเลยนะครับกลายเป็นประตูชัยนะครับจริงๆเนี่ยประตูมันน่าจะได้มากกว่านี้นะครับน่าจะชนะสัก สี่หนึ่ง นะครับก็โมเองอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีโอกาสในจังหวะสุดท้ายโมงลูกง่ายๆเลยล็อบโบบรรจงเปิดเลยนะครับลูกนั้นพอโมงเสร็จปั๊บกรรมการก็เป่านกหวีดก็เลยกลายเป็นว่าโมเนี่ยยิงไปสองประตูในเกมนี้ ทำสกอร์รวมได้ทั้งหมดสิบเก้าประตูแล้วตอนนี้นะครับ น่าเสียดายมากนะครับ ก็อดแฮตทริกนะครับแล้วอดคลีนชีทด้วยนะครับ อ่ะมาดูการให้คะแนนผู้เล่นเลยดีกว่าเกมนี้เนี่ย liverpool เนี่ย ก็ส่งผู้เล่นลงไปครบตามโควต้านะครับก็คือ สิบเอ็ดบวกห้านะครับ อลิซงเกมนี้ก็มีจังหวะผิดพลาดนะครับผิดพลาดให้เห็นทั้ง ในจังหวะที่คู่ต่อสู้บีบเข้าไปแล้วก็เปิดบอลผิดพลาดเนี่ยเห็นเห็นเลยสองหนนะครับเปิดทิ้งออกไปเลยหนึ่งหนนะครับแล้วก็ อีกจังหวะหนึ่งเนี่ยก็เปิดในตำแหน่งที่มันกักนะครับก็กลายเป็นบอลเนี่ยมันถูกตัดด้วยซ้ำไปนะครับ บอลไปเข้าเท้าของผู้เล่นของทางฝั่ง ไบรตันนะครับแต่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยก็ช่วยเกมได้พอสมควรนะครับ เพราะทางไบรตันเนี่ยเปิดเกมรุกแล้วก็สู้นะครับ ถามว่าได้เซฟเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับก็มีจังหวะได้เซฟหนึ่งลูกพอบอลเข้ากรอบสองหนแล้วก็หนึ่งลูกก็เป็นประตูนะครับ ฟอร์มไม่ถึงกับดีเลิศเลออะไรมากมายแต่ก็โอเคอยู่ในมาตรฐานนะครับไอ้ลูกที่ถูกยิงก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ให้ไปหกแต้มเลยนะครับหกถึง หกจุดห้า แต่จริงๆมันไม่เด่นนะครับเพราะว่าการเปิดบอลก็ไม่ดีด้วยนะครับโดนบีบก็ยัง control จังหวะไม่ได้ ฟานไดค์นี่เด่นสุดเลยนะครับความเหนือชั้นของฟานไดค์เนี่ย การอ่านเกมการสั่งการการชิงจังหวะนะครับตัดลูกสำคัญสำคัญเนี่ยได้หลายหนแล้วก็เป็นตัวที่นิ่งจริงๆนะครับ คือมันสมองของแนวรับโดยแท้เลยนะครับ ฟานไดค์เนี่ย คุมในจังหวะที่จำเป็นคุมในจังหวะที่คู่ต่อสู้ดวลเนี่ยดวลเดี่ยวๆเนี่ยไม่มีใครชนะฟานไดค์เลยนะครับ แล้วก็จังหวะหลุดฟานไดค์เนี่ย ดูเหมือนเนิบๆนะครับแต่ก็เร่ง speed มาเนี่ยมาตัดจังหวะสำคัญได้ มีอยู่จังหวะหนึ่งเนี่ย นะครับในครึ่งหลังเนี่ยก็ตามไปตัดบอลได้แต่ว่าลูกนั้นจริงมันก็ล้ำหน้าไปก่อนแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมของฟานไดค์นะครับ ที่เด็ดในการเปิดบอลยาวๆไกลๆเนี่ย ไม่ค่อยมีในเกมนี้นะครับแต่เกมนี้ฟอร์มในเรื่องเกมรับการคุมเกมเนี่ยเนียบมากนะครับผมให้เป็น เจ็ดจุดห้า นะครับโจโกเมสนะครับโจโกเมสเกมนี้เนี่ย ก็ ปัญหาคือการยืนตำแหน่งนะครับแล้วก็การดวลการชิงจังหวะเนี่ยยังไม่ดีแต่ก็ช่วยเซฟหลายหนนะครับ บล็อกเจ๋งๆได้เนี่ยอย่างน้อยสองหนนะครับก็ทำให้ อาริซงเนี่ยไม่ต้องมีงานชุกมากนักนะครับจังหวะตัดบอลที่จำเป็นก็มี แต่หลายๆจังหวะเนี่ยถ้าการยืนตำแหน่งดีเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องอวิ่งมาเซฟในจังหวะสุดท้ายนะครับ ฟอร์มผมให้มันกับเหนือระหว่าง หกถึงหกจุดห้า นะครับให้ไป หกจุดห้า แล้วกันเพราะว่าเซฟสวยๆก็หลายหนนะครับแต่จังหวะพลาดในเรื่องการยืนตำแหน่ง โดยเฉพาะ ในจังหวะที่ตัวเองเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับเห็นชัดเลยว่า ไม่นิ่งเท่าฟานไดค์นะครับ ก็ต้องใช้เวลาใช้ชั่วโมงบินที่มันสูงกว่านี้นะครับ มาทางฝั่งเทรนต์นะครับ เทรนต์นี่เกมนี้ฟอร์มไม่ดีนะครับคุณภาพของการเปิดบอลเนี่ยก็คุ้มดีคุ้มร้ายเป็นคนที่ผมคาดหวังเลยว่าน่าจะมีลูกแอสซิสต์นะครับแต่เกมนี้ก็ไม่มีนะครับแล้วก็ในเรื่องเกมรับเนี่ย การยืนตำแหน่งใช้ได้นะครับแต่ถ้าดูความปราดเปรียวการกลับตัวผมว่าถ้าเทียบกับเนโก้วิลเลียมเนี่ยเนโก้วิลเลียมเนี่ยดูดีกว่านะครับ แต่เทรนต์เองเนี่ยก็ช่วยเซฟอยู่พอสมควรแต่ไอ้จังหวะเสียประตูเนี่ยนะครับเทรนต์เนี่ยสมาธิไม่ดีถ้าสมาธิดีเนี่ยลูกนั้นเนี่ย ผมว่าทรอสซาเนี่ยไม่มีโอกาสได้ยิงแบบง่ายๆนะครับ ก็เทรนต์นี่ผมให้ไปหกนะครับ เนโก้วิลเลียมเนี่ยเล่นดีเหลือเชื่อนะครับทั้งที่ไปเล่นในฝั่งซ้ายเนี่ยเซฟในเกมรับได้หลายหนแต่ ประสบการณ์และการที่ไม่เคยเล่นแบ็กซ้ายนะครับ ก็เลยเหลี่ยมของการยืนเนี่ยนะครับ มันก็เลยไม่เป็นธรรมชาติ ไอ้ลูกที่เสียประตูเนี่ยก็เป็นจังหวะที่ยืนแล้วก็เปิดพื้นที่ให้แลมตี้เนี่ยซึ่งความเร็วเนี่ยผมว่าถ้าออกตัวโดยหันหน้าไปพร้อมๆกันเนี่ยก็ยังเหลื่อมๆวิลเลียมอยู่นะครับแล้วก็ลูกที่แลมตี้ได้แอสซิสต์เนี่ย ถ้าวิลเลียมยืนตำแหน่งถูกเนี่ยมันก็จะไม่อันตรายขนาดนี้แล้วก็ยังเสียใบเหลืองด้วยนะครับ หักลบกลบจากการผิดพลาดมีส่วนร่วมในการเสียประตูนะครับแล้วก็ฟอร์มที่เล่นเนี่ยก็ช่วยเซฟเจ๋งๆอีกสามหนนะครับก็ มีอนาคตมีแววที่ดีเลยนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแจ้งเกิดในฝั่งไหนนะครับ ก็จะเป็นมิลเนอร์สองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็วิลเลียมนี่ผมให้ไปเจ้าเทรนต์แล้วกันนะครับก็คือให้ไปหกเท่ากัน ถัดมาในแดนกลางนะครับ ก็ไวนาดุมเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เด่นน้อยที่สุดในแดนกลางครึ่งหลังนะไวนาดุมเนี่ยถึงเริ่มโชว์ฟอร์มแบบที่มันควรจะเป็นนะครับครึ่งแรกเนี่ยไวนาดุมเนี่ย ยัง control เกมไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ คู่ต่อสู้เนี่ยตามเบียดตามแซะแล้วก็เสียบอลการครองบอลที่เคยคุมบอลได้ดีนะครับเก็บบอลอยู่แล้วก็เคลื่อนที่แบบไหลลื่นเนี่ยครึ่งแรกไม่ค่อยดีนะครับแต่ไวนาดุมพอครึ่งหลังมาเนี่ยยกระดับคือไวนาดุมแบบที่เราคุ้นตานะครับ ฟอร์มก็อยู่ระหว่าง หกถึงหกจุดห้า แต่ถ้าเทียบกับ ตัวที่ได้หกแต้มเนี่ยนะครับผมก็ให้ไวนาดุมเนี่ยมาที่ หกจุดห้า แล้วกันคือดีเหนือกว่าเกณฑ์คนที่เล่นในลักษณะแค่พอผ่านก็คือหกคะแนนเนี่ยนะครับอย่างอย่างเทรนต์อย่างวิลเลียมนะครับ เพราะฉะนั้นไวนาดุมเนี่ยผมให้ไป หกจุดห้า นะครับเนบี้กีต้าเนี่ยเป็นตัวที่สร้างจังหวะได้ดี แต่แกนเนิบไปนิดนึงนะครับแต่แกก็ตัดบอลสำคัญสำคัญได้สองหนในครึ่งแรกเนี่ยนะครับแล้วแล้วเขาเป็นที่มาของสองประตูด้วยนะครับคือเพื่อนบีบแล้วเนี่ยเนบี้กีต้าเนี่ยก็อ่านจังหวะได้ดีว่าไปคอยตัด นะครับลูกแรกก็วิ่งไปดักเลยนะครับ ก็ทำให้เป็นประตูที่มันมาเร็วมากนาทีที่หกนาทีที่แปดเนี่ยก็เป็นคนที่ตัดบอลแล้วก็แทงบอลตรงขึ้นมาให้เจ้าบ๊อบบี้รับบอลแล้วก็เป็นที่มาถึงที่สุดก็คือจบด้วยสกอร์นะครับของเฮนโด ก็ฟอร์ม ในเกมรุกโอเคในการเคลื่อนที่ในเกมดีแต่ถ้าเราต้องการเกมที่กระชับเนี่ยความปราดเปรียวของเนบี้กีต้ายังไม่ได้ นะครับแต่ความเข้าใจเกมอะไรต่างๆเนี่ยยกระดับขึ้นมาดีขึ้นเยอะเลยนะครับหวังว่า อาการบาดเจ็บเนี่ยจะไม่เข้ามาบั่นทอนจำนวนเกมที่จะได้ลงสนามเนบี้กีต้าเนี่ยผมให้ไปเจ็ด เจ็ดจุดห้า นะ เอาไป เจ็ดจุดห้า เลยแล้วกันนะครับ เฮนโดเฮนโดเป็นตัวที่ผมประทับใจที่สุดเลยโอ้โห บอลพอไปถึงเฮนโดเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยไล่มายังไงก็ตามเนี่ย เฮนโดเนี่ยก็ทำให้บอลมันกลายเป็นบอลง่ายเพื่อนเล่นง่ายตลอดเลยนะครับคือคนอื่นเนี่ยนะครับ พอมาถึงเนี่ยก็ยังมีบางทีก็พยายามที่จะจับบอล control บอลจังหวะแรก ไอ้ประเภทที่จะแตะต่อให้เพื่อนเล่นเลยเนี่ยมีเฮนโดคนเดียวที่ทำได้เนียนมากนะครับเนบิกิต้าเนี่ยก็ทำได้บางจังหวะนะครับแต่เฮนโดเนี่ยจะแก้สถานการณ์ที่ทำให้เพื่อนได้เปรียบตลอดนะครับคุมเกมในแดนกลางได้สุดยอดจริงๆนะครับคะแนนของเฮนโดเนี่ยเท่ากับเนบิกิต้าเลยให้ไป เจ็ดจุดห้า เท่ากันนะครับ แล้วก็ข้างหน้า เจ้าบ๊อบบี้นะครับขยันขันแข็งนะครับเคลื่อนที่ได้ดีโฉบเฉี่ยวแล้วก็เป็นคนที่มีส่วน กับการได้ประตูเนี่ยแล้วก็ เป็นตัวที่สร้างจังหวะก็หลายหนนะครับแล้วก็ช่วยเกมในแดนกลางก็ดี ลูกแรกที่ได้ประตูเนี่ย ก็เป็นการอ่านเกมมองภาพรวมของเกมขาดมากจังหวะที่เนบิกีต้าดักบอลได้แล้วก็จ่ายเข้ามาเนี่ยนะครับ ถ้าฟิมิโน่เนี่ยฝืนเล่นนะครับถ้าเป็นโมกับเป็นมาเน่เนี่ยผมว่าลูกนั้นจะฝืนเล่นนะครับแต่พอเป็นเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยบ๊อบบี้เนี่ย รู้แล้วว่าโมเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ได้เปรียบมากกว่านะครับก็ปล่อยให้บอลไหลไปที่ โมแล้วก็โมก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็คือจบสกอร์ได้นะครับ ฟอร์มในเกมนี้เนี่ยบ๊อบบี้เนี่ยแม้ว่าไม่มีส่วนในการทำสกอร์ได้มีโอกาสได้ยิงด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เป็นสกอร์ แต่ความมีประโยชน์ในเกมเนี่ยสูงมากนะครับ ตัวที่ได้ man of the match ในเกมนี้ก็คือโมนะครับโมจริงๆเนี่ยเกมนี้ควรจะยิงที่สี่ประตูนะครับมีจังหวะเจ๋งๆเนี่ยหลุดเข้าไปดวลกับแมตต์ไรอันเนี่ยทีหนึ่งแล้วก็ แมตต์ไรอันนี่บล็อกได้ลูกนั้นนะครับแล้วอีกลูกหนึ่งเนี่ยช่วงท้ายเกมที่เจ้าล็อบโบเนี่ยโอ้โหบรรจงเปิดอย่างสวยเลยนะครับ แม้แต่เข้าไปโขกลูกนั้นคุมบอลไม่ดีนะครับน่าเสียดายจริงๆนะครับไม่งั้นแฮตทริกไปแล้วนะครับ ก็ ยิงไปสองประตูในเกมนี้แอสซิสต์ไปลูกหนึ่งนะครับแอสซิสต์ให้กัปตันคือทั้งสามประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยโม เป็นคนจัดการคนเดียวเลยผมให้ไปเก้านะครับ ออกซ์นะครับยกระดับการเล่นดีขึ้นเยอะเลยนะครับ บอกได้เลยว่าไม่หงุดหงิดนะครับเกมนี้ดูออกซ์เล่นแล้วไม่หงุดหงิด มีส่วนหลายๆหนใจที่สวยก็ มีอยู่ทีนึงแหมเสียดายนะครับเจ้าบ๊อบบี้จับบอลไม่ดีนะครับคือลูกนั้นเนี่ยมันถ้าตัดสินใจยิงเลยนะครับในจังหวะที่ออกซ์หักในช่องระหว่างกองหลังเนี่ยที่บีบเข้ามาเนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยก็มีสองตัววิ่งเข้ามาบีบเจ้าบ๊อบบี้ถ้าบ๊อบบี้ยิงเลยเนี่ยสวยมากลูกนั้นนะครับ ก็เสียดายว่าบ๊อบบี้ก็เลยไม่มีสกอร์แล้วก็เจ้าออกซ์ก็มีแอสซิสต์นะครับการเคลื่อนที่วันนี้ประทับใจชอบนะครับก็เล่นดีกว่าก่อนๆนี้เยอะเลยนะครับยกระดับขึ้นมาจำนวนเกมนะครับสำคัญมากนะครับดูเนบี้กีต้ากับออกซ์เนี่ยนะครับถ้ามีจำนวนเกมเยอะผมเชื่อว่าคล็อปเองคาดหวังกับสองคนนี้มากๆนะครับ ก็ออกซ์เนี่ยผมให้ไป หกจุดห้า นะครับ ตัวสำรอง เจ้าร็อบโบเนี่ยมีแอสซิสต์อยู่ลูกหนึ่งนะครับก็น่าเสียดายนะครับที่เจ้าร็อบโบเนี่ยไม่ได้ลงแต่ต้นตอนนี้จำนวนแอสซิสต์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอีกสองลูกแล้วจากเจ็ดลูกก็เป็นเก้าลูกแล้วนะครับไล่จนหนูเทรนเข้ามาแล้วนะครับ ฟอร์ม ลงมาเนี่ยยกระดับเกมชัดเจนการยืนตำแหน่งเนี่ยโดดเด่นมากแล้วก็จังหวะขยับ ว่าจะเล่นยังไงนะครับเลือกช็อตเล่นเนี่ยดีกว่าเจ้าหนูเนโก้วิลเลียมก็ธรรมดานะครับเพราะว่านี่คือตัวจริงแล้วก็ แบ็กซ้ายระดับท็อปของโลกด้วยนะครับเจ้าร็อบโบเนี่ยผมให้ไป หกจุดห้า นะครับ ให้ไปเจ็ดได้เลยนะครับเพราะว่าลงมาเนี่ยเห็นความเด่นชัดเจนนะครับฟาบินโญเนี่ย ลงมาก็ไม่ทำให้เกม drop ลงไปมากนักนะครับแต่เล่นได้ไม่เท่าเฮนโดแต่ความไหลลื่นก็ใช้ได้นะครับ ถ้าโดยฟอร์มเนี่ยผมชอบเลยนะครับสำหรับฟาบินโญเนี่ยนะครับก็ฟาบินโญเนี่ยผมให้ไป หกจุดห้า นะครับมิลเนอร์เนี่ย ให้แค่ประคองตัวนะครับเพราะว่ามิลเนอร์เองเนี่ยมีส่วนกับเกมไม่มากนักก็ถูกส่งไปก็เหลือเวลาไม่เยอะแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง มานี่ ปัญหาเรื่องการตัดสินใจของมานี่ยังเหมือนเดิมนะครับการอ่านเกมยังเหมือนเดิมแล้วก็เกมนี้ดูไม่ค่อยคึกนะครับดูเนิบเนิบเหนื่อยๆนะครับแต่ พอช่วงท้ายๆเกมเนี่ยนะครับมานี่ก็เริ่มมีบทบาทช่วงสิบนาทีสุดท้าย แต่ว่า กว่าจะบู๊ตัวเองได้นะครับก็ใช้เวลาพอสมควร เหมือนกับ warm up อยู่สักพักหนึ่งนะครับก็เสียใบเหลืองด้วยก็น่าเสียดายนะครับ ฟอร์มเกมนี้ ไม่เหมือนณเดชน์ของเราที่คุ้นตานะครับก็ผมให้ไประหว่าง หกถึงหกจุดห้า แต่ให้ไปแค่หกแล้วกันนะครับเพราะว่า มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับแม้ว่ามีจังหวะที่หลุดไปแล้วก็จ่ายสวยๆคือสมาธิแบบไม่เต็มไม่เข้มข้นพอนะครับความตื่นตัวน้อยไปหน่อยนะครับ ถ้าคุณมีมินานยิ่งนานก็ยิ่งความเข้าใจเกมก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับมีเวลาลงไม่เยอะนะครับ ลงไปในทีที่แปดสิบเจ็ดแม้กรรมการเนี่ยทดไปหกนาทีแต่ก็มีส่วนแล้วก็มีโอกาสเกือบๆได้ยิงนะครับ เสียแต่ว่าความแข็งแกร่งมันยังไม่ได้ คือยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นแล้วก็ ประสบการณ์ที่จะเล่นกับแนวรับหรือคู่ต่อสู้ที่เป็น premier league เนี่ยเห็นได้ชัดว่าคู่ต่อสู้เนี่ย ไม่ค่อยปล่อยโอกาสแล้วก็การเบียดปะทะเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับมีลูกหนึ่งหลุดไปสวยมากเลยนะครับพอเจอความใหญ่ของคู่ต่อสู้เนี่ยก็เลยเสียจังหวะไปนะครับไม่งั้นมีโอกาสได้ยิงประตูก็ทะลุเข้าไปในจุดสำคัญสำคัญเกือบได้ยิงประตูอยู่นะครับ ประตูที่ซาร่ายิงได้เนี่ยก็เคลื่อนที่เข้าไปดีแล้วนะครับ แล้วก็มีอยู่จังหวะหนึ่งเนี่ยนะครับที่เคลื่อนที่เข้าไปแล้วก็สลับตำแหน่งกับซาร่าแล้วก็ซาร่าก็ได้ดวลกับแมตต์ไลอัน มีมีส่วนในเกมเยอะนะครับถ้าเทียบกับจำนวนนาทีก็ต้องบอกว่ามีโฟกัสที่อยู่ในในส่วนของการมีส่วนร่วมในการเข้าทำเนี่ย หลายหนนะครับแล้วก็การเชื่อมเกมในแดนกลางก็ทำได้ดีนะครับมินามิโนะก็โอเคเลยฟอร์มถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าเวลาน้อยไปหน่อยผมให้ระหว่าง หกถึงหกจุดห้า เอาไปหกแล้วกันนะครับ ฟอร์มโดยรวมเกมนี้ถือว่าน่าพอใจนะครับแล้วก็ แต้มตอนนี้เนี่ย liverpool ก็เหลืออีกแค่แปดแต้มก็จะครบร้อยนะครับจำนวนเกมเหลืออีกสี่เกมมีสิบสองแต้มนะครับให้เก็บเพราะฉะนั้น ในสิบสองแต้มเนี่ยผมเชื่อว่า liverpool เนี่ยมีโอกาสเก็บได้เต็มสิบสองแต้มนั่นก็คือสถิติใหม่ แต่ถ้ามีเกมใดเกมหนึ่งเสมอนะครับแต้มก็จะหายไปสองแต้มมันก็ยังเป็นหนึ่งร้อยสองแต้มก็จึงถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็ เหลือภารกิจเจอกับเบอร์ลี่นะครับก็เล่นในบ้านนะครับเกมที่จะเล่นในคืนวันเสาร์นะครับเดี๋ยวก็มาพบกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปในส่วนอื่นแต่ว่าคลิปนี้หลังจากโพสต์แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปพักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่าตื่นมาดึกแล้วก็มาดูนะครับเกมที่น่าพอใจนะครับเพราะว่า ในเกมนี้เนี่ย liverpool เนี่ย เอาชนะ ในเกมเยือนได้สักทีนะครับเพราะว่าตั้งแต่ออกสตาร์ทมาเนี่ย ก็เพิ่งนี้แหละนะครับ ทำสกอร์ได้ในเกม ที่เป็นเกมเยือนนะครับแล้วก็ ชนะด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ